ก็ไม่มีผู้ใดกล้ามาเหยียบกิ่งหว้าของนางเลย นางจึงต้องถอนกิ่งหว้าแล้วหลีกต่อไปที่อื่น นางได้ถือกิ่งหว้าท่องเที่ยวไปโดยทำนองนี้จนได้ชื่อใหม่ว่า นางชัมพุปริพาชิกา นางปริพาชิกาไม้หว้า
ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถี ฝ่ายนางกุณฑลเกสาก็เดินทางมาถึงกรุงสาวัตถี แล้วปักกิ่งหว้าบนกองทราย ประกาศท้าโต้วาทะเหมือนเดิม แล้วออกไปหาอาหารบริโภค ขณะนั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเดินผ่านมาเห็นเด็กๆกำลังยืนรุมล้อมดูกิ่งหว้าบนกองทรายพร้อมกับวิจารณ์กันเซ็งแซ่ เกิดความสงสัยจึงเข้าไปถามเด็กๆ ได้ทราบความโดยตลอดแล้ว จึงบอกกับเด็กๆว่า เจ้าหนูทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงเหยียบกิ่งหว้านั้นเถิด พวกกระผมกลัวขอรับพระคุณเจ้า ไม่ต้องกลัวหรอก พวกเจ้าเป็นคนเหยียบ เราจะเป็นผู้แก้ปัญหาเอง เด็กบางพวกไม่กล้า บางพวกก็กลัวกลัวกล้ากล้า แต่ผลที่สุดก็ช่วยกันเหยียบกิ่งหว้าและกองทรายนั้นจนกระจัดกระจาย นางชัมพุปริพาชิกามาเห็นแล้ว ก็ดุต่อว่าเด็กเหล่านั้น แต่พอเด็กๆบอกว่า พระคุณเจ้ารูปนั้นใช้ให้เหยียบ นางจึงเข้าไปถามพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านจักโต้วาทะถามปัญหากับดิฉันหรือ ใช่แล้วน้องหญิง พระเถระตอบ นางฟังคำของพระเถระแล้วคิดว่า เราควรจะให้ชาวพระนครสาวัตถี ได้รู้กำลังปัญญาของเราว่า ยิ่งใหญ่หาผู้เทียมทานไม่ได้
จึงแจ้งให้ชาวเมืองมาชมมาฟังกันให้มากๆ ถ้าพระนครพอทราบข่าวต่างก็พากันไปห้อมล้อมจนแน่นขนาด ลำดับนั้น พระเถระได้ให้โอกาสแก่นางชัมพุปริพาชิกา เป็นผู้ถามปัญหาขึ้นก่อน นางก็ถามศิลปะวิทยาที่ตนเรียนรู้มาตามลัทธิตน ถามจนหมดความรู้ที่นางมีอยู่ พระเถระก็ตอบแก้ได้ทั้งหมด นางก็ตกใจ เพราะไม่เคยถามใครมากอย่างนี้มาก่อนเลย จึงนิ่งเฉยอยู่ พระเถระจึงกล่าวว่า ท่านถามเราหมดแล้ว ต่อไปนี้เราจะขอถามท่านบ้าง ถามเถิดพระคุณเจ้า ที่ชื่อว่าหนึ่งนั้นคืออะไร นาง